นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทยนะแล้วก็มีคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีแรงงาน มีคุณสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีอุดมศึกษาอวนะครับ วันนี้ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนจักรราชวิทยา นะก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ข้าราชการอสมฮะคุณอนุทินเนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขโอ้โหเดี๋ยวกอดเอว กอดเอว นี่มีกอดเอวด้วยเมื่อสักครู่นี้
มีลูกอ้อนค่ะ
เออก็มีอสมมาให้กำลังใจ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ถือป้ายด้วยนะอสมได้แล้วนะตอนนี้ สองพันบาทต่อเดือนขอบคุณมากที่ช่วยผลักดันไม่ลืมกัน
อา ค่ะ
เนี่ยดูอ่านป้ายนะได้รับแล้วค่าป่วยป่วยการ
อัน อนุทินพูดแล้วทำ
เนี่ยบรรยากาศฮะ โอ้ก็อบอุ่นนะมีร่วมร้องเพลงมาร์ทอสม ร่วมกับอสมนี่ไม่ใช่รัฐมนตรีสาธารณสุขแล้วนะ
มีเพลงมาร์ชด้วยเหรอ? <chuckles>
เป็นรองนายก เป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
ค่ะ
เนี่ยดีไม่มีอาสาสมัครรักษาดินแดนอาสารักษาดินแดนมาร่วมด้วย
อ๋อ
จากมหาดไทย
<chuckles>
นี่ครับบรรยากาศฮะโอ้โห คืออันนี้ไปประชุมนะเพื่อเตรียมงานนะ นะช่วงนี้จะไปประชุมก่อนเพราะว่าครม.สัญจรเนี่ยจะประชุมวันพรุ่งนี้
ค่ะ
นี่บรรยากาศฮะโอ้โหนี่โอภาปราศัย
ชื่นมื่นมาก <chuckles>
นี่ดูรัฐมนตรีรัฐมนตรีอวเนี่ยดรสุภมาศนะโอ้โห
<chuckles> คุณศุภมาส เมื่อกี้มีท่าด้วยเหรอพี่หนุ่ม
เห็นกำลังใจเออท่าประจำเพลง
อ๋อ
นะนี่รัฐมนตรีอุดมศึกษา
ค่ะ
นะนี่รัฐมนตรี
มหาดไทย
มหาดไทยแล้วก็รัฐมนตรีแรงงานเมื่อสักครู่คุณพิพัฒน์
ค่ะ
นะอันนี้ทีมภูมิใจไทย
ค่ะ
นะ
<chuckles>
อ่าและมทหนึ่งก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะ
นะครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอบพระคุณนะครับ นะครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ท่านทั้งหลาย พ่อแม่พี่น้องที่จากราชที่ที่ให้การต้อนรับผมอย่างอบอุ่นเช่นเคยนะครับ ทุกครั้งที่มาที่นี่ก็ รู้สึกว่าพวกเรา มีความสัมพันธ์มีความผูกพันกันนะครับ ส่วนตัวผมนั่นเองนั้นเนี่ยก็คิดว่าผมเป็นหนี้บุญคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจักราชวันนี้จึง ตั้งใจที่จะมาพบกับพ่อแม่พี่น้องที่นี่นะครับ
อ่าแล้วก็มีการพูดถึงนายกอบตด้วยนะฮะว่าท่านนายกนะเรื่องน้ำไหลไฟสว่างต้องดูแลให้ดีนะ นะอย่าทำโครงการแบบขอไปทีนะไฟมันต้องสว่างไม่ใช่ปิ๊บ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 
<chuckles> ปิ๊บ ไฟกระพริบ <laughs>
มทหนึ่ง